สวัสดีนักเรียนชั้นม.2/1 ทุกคนนะคะ สวัสดีฮารุกะปุณเกรซไปข้าวแล้วก็อเดด้วย ก็ อันนี้คือ คนเดิมๆที่มีความรับผิดชอบก็คือเข้าตลอดโฮมรูมทีไรก็คือเข้าตลอด แต่ว่าคนที่เขาไม่มีความรับผิดชอบมีใช้คำนี้เลยนะ หรือว่าความรับผิดชอบน้อยเนี่ยโฮมรูมทีไรเข้านะคะ วันนี้นะคะจบโฮมรูมมิสฝากไปบอกเพื่อนด้วยว่าให้เข้ามาดูคลิปโฮมรูมคลิปนี้ เพราะว่ามิสออยจะไม่ใจดีแล้วนะคะ ให้เข้ามาดูโฮมรูมคลิปนี้แล้วปรับปรุงตัวเองใหม่ ถ้าไม่ปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ รับผิดชอบร่วมกันทั้งห้อง ต่อไปคาบทบทวนฟังไว้เลยนะคะคาบทบทวนมิสจะไม่ให้หนูพักแล้ว มิสจะให้เปิดซูมคาบทบทวนทั้งชั่วโมงเลย แล้วก็ทำงานให้มิสดู เพราะอะไร เพราะหนึ่งนะคะ รายการงานค้างของหนูในเดือนนี้มันเยอะมาก มิสก็เข้าใจว่าตัวงานมันก็เยอะถูกต้องไหมมาเราคุยกันแล้วว่าหนูมีงานตั้ง8ชิ้นใช่ไหมคะ เมื่อล่าสุด โฮมรูมล่าสุดหนูบอกมิสว่าหนูมีงาน8ชิ้น นะคะ ทีนี้มิสก็บอกว่าโฮมรูมคาบทบทวนอ่ะให้หนูไปเคลียร์งานก็ได้นะคะ ไม่ต้องเข้าไปเคลียร์งานค้างของตัวเองทีนี้นะคะ มิสไม่รู้ว่าตอนนี้หนูเคลียร์ไปได้เท่าไหร่แล้ว แต่คนที่ไม่เคลียร์ก็คือไม่เคลียร์เลย เช่นใครบ้างนะคะอันนี้ตัวอย่างงานที่คุณครูหลาย ๆ ท่านเขาก็ดีกับพวกเรานะเขาเป็นห่วงอ่ะเขาก็ทักมาหามิสว่าให้มิสอะตามงานค้างเด็กให้หน่อย คนแรกเลยนะคะ อันนี้วิชาชีววิทยาเนาะคนแรก PP เนี่ย ไม่มีคะแนนเลยสักช่อง สไลด์ไม่ไปใช่ไหม โอเคขอบคุณอเดนะคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่แรกนะคะเมื่อเท้าเรื่องจาก สัปดาห์ที่แล้วเนาะโฮมรูมสัปดาห์ที่แล้วโอ้งานหนูเยอะมากค่ะเป็นแบบ8ชิ้น9ชิ้น10ชิ้นว่าไปนะคะ ทีนี้ในงานค้างล่าสุดของเดือนนี้นะคะเพราะว่านี่ก็ครึ่งเดือนเลยมาแล้วเนาะมินก็เลยต้องเอามาอัปเดตกันอ่ะในส่วนแรกนะคะ วิชาชีววิทยา PP เนี่ยไม่มีคะแนนสักช่องเลยแล้วแบบนี้หนูจะผ่านไปได้ยังไง ถูกต้องไหมและงานมันไม่ได้เยอะเลยนะ มันแค่4ชิ้นอะในมุมมองมิสสำหรับวิชานี้นะ แล้วก็ใครอีกสตางค์ นะคะ สตางค์ก็ไม่มีคะแนนตรงส่วนนี้เลย แล้วก็อาริสไม่มีเลย แต่ว่าที่มิสต้องพูดผ่านพวกหนูเพราะอะไร เพราะเพื่อนเขาก็ไม่ได้เข้าโฮมรูมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่ามิสไม่ตามนะ มิสไลน์ไปตามเขาแล้วนะคะ ตามจากผู้ปกครองเขาแล้ว ผู้ปกครองก็บอกว่าให้ไปตามที่เด็ก แต่พอไปตามที่เด็ก เด็กก็ความรับผิดชอบยังไม่ถึง มิสก็พูด ตรงนี้เลยว่า ด้วยความที่เราม.2 เราโตก็จริง แต่เรายังไม่ได้โตขนาดที่จะมีความรับผิดชอบในการที่จะเข้าเรียนออนไลน์ได้ทุกคาบถูกต้องไหมคะ บางทีมันจะมีจิตใต้สำนึกด้านในที่มันบอกเราว่า เอ้ยเราอยากนอนต่อเป็นไหม เราอยากนอนต่อวิชานี้ขอสักชั่วโมงนึงเถอะมันจะมีคนที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย หรืออ๋อเดี๋ยวค่อยทำเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้งานค้างมันเยอะพองานค้างมันเยอะเนี่ย ใครก็ช่วยหนูไม่ได้เพราะมันเป็นงานของหนูต่อให้มิตรแบบ อยากทำให้หนูแค่ไหนมิตรก็ทำไม่ได้หน้าที่ของมิตรคือเป็นที่ปรึกษาที่ดีตามพวกเรา ติดต่อตามอย่างอลิสอะค่ะวันสอบอะ จำได้เลยวันแรกสอบ6วิชามิตรโทรตาม4วิชาโทรตามแทบทุกชั่วโมงอลิสเข้าสอบด้วยอลิสเข้าสอบด้วยคือแบบ โทรไปหาอลิสไลน์ไป ไม่รับโทรไลน์ไปก็ไม่รับต้องโทรไปหาคุณแม่ของอลิสบอกว่าให้คุณแม่ไปปลุกน้องให้หน่อยคุณแม่ก็บอกว่า น้องไม่สบายน้องกินยาไป กินยาทั้งวันเลยนะ ก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีป่วยไข้ไม่สบายกินยาแล้วมันง่วงแต่หนูก็ต้องดึงความรับผิดชอบตัวเองขึ้นมาเพราะมันเป็นวันสอบ นะคะ อันนี้คืองานชีวะหนูดูงานค้างไว้นะส่วนคนอื่นๆเช่นเกรซปุนออเดย์เฟิร์มใบข้าวสิริกัญญาแล้วก็ใบข้าวฮารุกะอันนี้มีชื่นชมหนูที่หนูมีความรับผิดชอบนะคะปรบมือให้มีความรับผิดชอบชีววิทยาหนูไม่มีงานค้างเลยดีมาก ยังไม่จบค่ะรายวิชาต่อไป นะคะวิชาต่อไป ขอพูดนิดนึงนะ วิชา อันนี้อะไรเนี่ย ชีวะคุณครูเขาไลน์มาในกลุ่มด้วยนะคะตอนแรกอ่ะคนที่มีงานค้างก็มีพีพี มี พีพีสตางค์เฟิร์มแล้วก็เลสแต่พีพีเขาก็อย่างน้อยมิดว่าเขามีความรับผิดชอบระดับหนึ่งคือเขาเคลียร์งานตัวเองเห็นไหมคะงานค้างเขาน้อยลง เขาไม่มีงานค้างแล้วเขาเคลียร์ของตัวเองเรียบร้อยต่อมาค่ะวิชาสุขาศึกษาค่ะลูก มีใช้ชื่อใครเนี่ย เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะคะพีพีสตางค์เฟิร์มริสพีพีสตางค์เฟิร์มริสพีพีสตางค์เฟิร์มริสพีพีเฟิร์มริสนะคะ ฝากไปเคลียร์งานให้เรียบร้อยด้วย บอกพีพีสตางค์เฟิร์มแล้วก็อลิสนะคะให้มาดูคลิปนี้ไม่นั้นคาบทบทวนมิดออยจะไม่ให้พักอีกแล้วจัดเต็ม1ชั่วโมงทุกสัปดาห์ นะคะสุดท้ายฝากไว้นะคะประสบการณ์ ยิ่งเยอะสอนให้เรายิ่งใหญ่นะคะถ้าต้องการประสบการณ์ใหม่ๆเราก็ต้องเรียนรู้มันนะคะเรียนรู้มันเองเรียนรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ประมาณนี้ดังนั้นสิ่งที่หนูเจออยู่ตอนนี้งานเยอะๆที่หนูเจออยู่ตอนนี้มันคือประสบการณ์ยิ่งเยอะยิ่งอะไรล่ะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์อะไรอ่ะการบ้านก็เหมือนกันนะคะยิ่งเยอะ ยิ่งแบบเยอะๆก็ประสบการณ์หนูก็เยอะนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วกัน <laughs> สู้ๆไปแล้วนะคะหมดคาบโฮมรูมของมินแล้วบ๊ายบายตั้งใจเรียนแล้วเจอกันวิชาวิทย์ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ